อมลำพันนะ มื้อนี้วันนี้เป็นมื้อสันวันดี สีเอ้ย สี สีเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อโชคมื้อลาภ เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทาง จงให้โชคให้ลาภแด่ผู้ข้า ฝันเอ้ยฝัน ฝันร้ายให้กลายเป็นดี ฝันบ่ได้หนีออกจากบ้านให้คืนมา กลับบ้านมาซะ มานะขวัญนะ มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ฝาอยู่ทั่ง ให้คืนมา เอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ของแฮง ของแฮง แฮง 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 โอ้โห โอ้ มาลุตุตุตุ มาลิโนโปมเลย แมว มาลุกกินี มื้อนี้สี สี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ขอให้เจ้าอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ฝาอยู่ทั่งอยู่หนองอยู่ใน ให้ขวัญเจ้าขึ้นมา ฝันว่าได้ไปขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ ให้เจ้าไปขึ้นมา ฟ้าวมาเด้อ มามื้อนี้วันนี้ ขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย ฝันว่าได้กินตำบักหุ่ง ก็ให้ใส่ปลาแดกปลาร้า ขอให้เจ้ามาบอกสามตัวเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญมื้อนี้วันนี้ มาเด้อขวัญเอ้ย ฝันว่าเจ้าไปอยู่ไฮ่อยู่นาก็ให้เจ้ามา โอ้ แรงมาก แรงมาก โอ้ เจ้าภูมิเจ้าที่ทาง โอ้ แฮง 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 มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย ฝันว่าขวัญไปอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ฝาอยู่ทั่ง ฝันว่าขวัญแล่นหนี โอ้โห มาแฮงแท้ โอ้ เออ ฝันมาเด้อ ฝันมาเด้อ ฝันว่าได้ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ ฝันได้กินเป๊ปซี่ กินโคคา กินโคลา กินบะหมี่แห้ง กินอัน โอ้ มาแฮง มาแฮง แฮง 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 โอ้ มะลึกกึกกึย โอ้ มะลึกกึกกึย โอ้ มะลึกกึกกึย มาเด้อขวัญเอ้ย ฝันว่างัวเข้าฮั้วเข้าสวน ไปกินข้าวกินน้ำ กินผักกินหมี่ กินสี่ใบ ให้เจ้ากลับมาอยู่คอกอยู่เด้อ ฝันว่าเจ้าไข้เจ้าหนาวให้ช่วงเจ้าเซา โอ้ย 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 อยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ได้แล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ โธ่ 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 โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย ฝันว่าผู้ใดออกจากบ้านไปไฮ่ไปไกลไปนา ขอให้ขวัญเจ้าขึ้นมา มาสามื้อนี้วันนี้ เจ้ามาสมา <laughs> เจ้ามาสามื้อนี้วันนี้เด้อ มาสามื้อนี้วันนี้เด้อ มานะขวัญนะ โอ้ มะลึกกึกกึย อมเป๊ปซี่ อมโคลา อมสไปร์ อมรถจักรยาน อมมอเตอร์ไซค์ อมรถเก๋ง อมรถปิกอัพ อมรถ 10 ล้อ ให้เจ้าขึ้นมามื้อนี้วันนี้ ขวัญ คันเจ้าฝันบ่ดี ขอให้มานะขวัญเอ้ย โอ้ ไปแล้ว บ่ไหวแล้ว โอ้ย ให้ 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 ให้